เป็นโมฆะมันบ่แมนของวัดมันติดมา
มันอยู่ไสก่อนแปลง
แปลง
นี่เด้ของพ่อใหญ่นี่เด้หลายหลายร้อยสา
ติดจาน
เสียงข่อย
ว่ากันมันอยู่นอกหัว
อันอันขางกันกับของคุณยายเลยคนละสามไร่
นั่นแหละค่ะอยู่ฟังตรงข้ามกันเลยค่ะนั่นล่ะ
แต่นี่ไม่ยุติด
เดี๋ยวนี้แล้ว
บอกของยาย
สมัยนั้นพอพอยังคุ้นละซื้อของแม่มตาสาละเฮา
เออ
นะคำคำบอกวันนี้น่ะ
ว่าโดนี่
ซื้อของตาสานี่ล่ะ
คำแม่นเฮาไปฟ้องเอาโดนี่แม่นเฮากูเขาโดน
แมนค่ะ เพราะว่าเขาไปแจ้งหายแล้ว เขาออกโฉนดใบแทนมา ออกโฉนดแทนใบที่หายวันที่ยี่สิบสอง
แต่ว่าเฮาได้อยู่แต่ว่า
เดือนหยังล่ะ
โกงเขาวัน
ไปกันหาไม่เห็นวันที่ยี่สิบสองปีสี่สิบเก้าเขาไปออกโฉนด
ยังว่า
ออกโฉนดแทนนะคะนี่ นี่เพิ่นนี่นี่นี่มันอยู่ใบไหนอีกใบหนึ่งวะโฉนดแป้งเนี่ย มันไปจำน้ำนี่นี่นี่ค่ะ อยู่ได้ออกใบแทนโฉนดที่ดินที่หาย ให้แล้วตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เดือนอย่างวินี่พฤษภาป่ะนี่ พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี่ เขาบอกวางสิเครื่องของเขาหาย
ไปแกล้ง
ก็เลยคิดมาว่าหายนี่มันอาจจะติดมากับสามแปลงนี่ก็เลยว่าแปลงนี้เขาตัดไปเนาะค่ะเนาะตัดไปว่าต้อง
มื้อนี้พ่อหมอใหญ่เด้อ
เขาจะเขาจะ
เป็น ปลายเดือน
อันไปได้นะคะผู้เฒ่าโอ้ยผู้สูงอายุ
โย
เจ้าถึงมือนัดมือนี่
แม่ค่ะที่มีไปโดยที่ไม่ได้ขยับกระเยื่อนออกเลยค่ะแค่หนูว่าเบิ่งเอกสารมา นี่นางวิไลสมกุลนี่มันมีอยู่สามแปลง
นี่ล่ะเฮาสิไปฟ้องสารวัตร
เพราะว่าเจ้าของหนีไปนี่เพราะว่าอันอันเบิ่งตาม
ว่าเห็นนี่
สัญญาเราก็ได้
นี่
ค่ะนี่เนาะ
ตอนนั้นเฮ็ดกับตาหัดแต่ว่าตาหัดเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งน้ำเจ้าของดอกแต่ว่าก็เว้าให้กันฟังอยู่
ค่ะค่ะนี่ละมันมีมันมี
หอบไป
ของนางวิไลนี่
ใครโดนก็ไปสุมถิ่น
ของนางวิไลนี่อยู่ช่วง
ตอนนั้นเนี่ยเราถึงเรา
ของนางวิไลอยู่ช่วงพญายหนี
มันมันมันถุงถึงเอกสารของข่อยก็ท้ายไว้นี่อยู่คือกัน
พ่อแม่น่ะท้ายนี่คือว่าได้จากอันนี้เราจะไปท้ายไว้พวกเจ้า
ได้ออกมาจาก
ชุดหนึ่งได้ชุดหนึ่งก็ได้มา
ว่าได้นี่จังนั่นนี่ตะกี้มันอยู่ในเดียวอย่างเป็นอย่างนี้
เอาละเนาะเป็นอันว่าเข้าใจกันเนาะ
เข้าใจเนาะที่ได้หนูจะได้ไป
โอเค
ว่ามือ
โอเคสิกะเล็ด
เตรียมหลักฐาน ไปเฮ็ดสัญญาจ้าง
จัดการเลยให้มันได้ไว้ไว้
สัญญาจ้าง
เออเบิดเท่าไรก็เบิดเท่านั้นละ
เหมือนเราทำมีเงิน
ให้ก็เอาไปฝังดินไว้กลัวกินเบิดปีนึงอะดิอย่าง